นี่ท่านไปได้ไง ไปไหน พอญาติโยมเขามาร่วมทำบุญมาทำทานทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็กลับ พอเขากลับไปแล้วก็เห็นปรากฏว่าเปิดประตูไปดูอีกทีก็เห็น มหาสมณะหรือพระพุทธเจ้าเนี่ย ประทับนั่งอยู่ตรงนั้น ที่จริงท่านก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับแต่บันดาลไม่ให้คนเห็นเฉยๆ อุรุเวลกัสสปะก็ ทำทีแกล้งบอกไปว่าเออท่านไปไหนเมื่อเช้าไม่เห็นให้คนมาตามหาเพื่อจะได้ไปเสวยก็ไม่เห็น ท่านไปที่ไหน พระเจ้าก็เลย ตอบกลับ ท่านอรุเวลกัสสปะว่าเราก็ไปเหมือนกับอย่างที่ใจท่านอยากให้ไปไง ใจท่านไม่อยากให้เราอยู่ ตรงนี้ไม่ใช่หรือ ในช่วงที่เข้ามาทำบุญทำทาน โอ้ปรากฏว่า คนเมื่อมันละทิฏฐิได้เมื่อใจมันเห็น แล้วก็ใจมันรู้นะครับเมื่อใจมันรู้เนี่ย มันก็เปรียบเทียบเหมือนคนที่เห็นแล้วว่าทุกข์มันมีสภาวะเท่ากัน ความสุขเนี่ยมีสภาวะไม่ใช่อันเดียวกันนะมันไม่ใช่อันเดียวกันแล้วมันก็ไม่เท่ากัน ความสุขของคนไม่เท่ากันความทุกข์บางทีถึงจะไม่เท่ากันแต่มันทำให้คนเท่ากัน เมื่อท่านพิจารณาเห็นเช่นนี้แล้วเนี่ยท่านจึงโอ้ เราเนี่ย ปฏิบัติผิดมาตลอดเนี่ย ต่อไปนี้เราจะไม่ผิดอีกแล้ว ก็เรียก ลูกน้องมารวมกันนะเรียกว่าลูกน้องก็แล้วกันนะครับเรียกลูกน้องมารวมกัน ก็บอกว่าพวกท่านจะไปไหนก็ไปไป พวกท่านจะไปเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ของใครก็ไปเถอะ เราจะขอเป็นศิษย์ของมหาสมณะท่านนี้ ปรากฏว่าพอลูกศิษย์ได้ยินอย่างนั้นเนี่ย ก็บอกเออ อาจารย์พวกผมเนี่ยอยากจะพูดอย่างนี้ตั้งนานแล้วมันติดอยู่ที่อาจารย์ไม่กล้าพูด ติดอยู่ที่อาจารย์ทำให้ผมไม่กล้าพูด ก็เลยขอเป็นศิษย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดอย่างที่เราได้เรียนรู้กันในพุทธประวัติ อันนี้แสดงให้เห็นว่า ความทุกข์ความสุขเนี่ย เมื่อใจเราปรับขยาย เมื่อใจเราไปขยายมันนะครับมันก็กว้างขึ้น เมื่อใจเรายอมรับ
วันนี้ใครเป็นเจ้าภาพนำปนะเนาะวันนี้
ให้มันอยู่ในสภาวะของเราเนี่ยนะครับ
อันนี้ จ้าเดี๋ยวรอก่อน
มันก็จะเป็นสภาวะ
ยังไม่มา
เนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นสภาวะที่เรานักปฏิบัติธรรมเนี่ยเอามาพิจารณา ถ้าเราไม่พิจารณาเราก็จะเห็นว่าความสุขมันก็จะมองเห็นแต่ความสุข นะ คนที่อยู่ ข้างนอกก็ดีคนที่เขาไม่ได้มาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม อย่างเราก็ดีเขาก็จะมองเห็นแต่ความสุขสภาวะ เออถ้าหาเงินได้มากเขาคงจะมีความสุขช่วงนี้ตัดอ้อยได้วันละร้อยวันละหลายร้อยวันละพัน เออมาจุนเจือครอบครัวนี่คือความสุขของเราเนี่ย ความสุข เราอยู่อย่างนี้ เราก็อาจจะเห็นว่าเป็นความทุกข์นะครับจริงๆเนี่ยทุกข์นี่แหละมันทำให้เราเท่ากัน พระเจ้าท่านสอนอย่างนั้นเนี่ยท่านจึงจึงสอนศิษย์ หรือว่าสาวกทั้งหลาย ในบทหนึ่งซึ่งมีอยู่ใน มหาสติปัฏฐานสูตรนะครับ ท่านไม่ได้บอกให้เราไปหาความสุขแต่ท่านบอกให้เราพิจารณาความสุข พิเออขออภัยนะครับท่านไม่ได้บอกให้เราไปหาความทุกข์แต่ท่านแนะนำให้เราเนี่ยพิจารณาความทุกข์ ความสุขท่านไม่ให้พิจารณาเพราะมันไม่เท่ากันนะครับพิจารณาความทุกข์เนี่ยสิ่งที่มันเท่ากัน ท่านได้เกริ่นบทหนึ่งในพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สี่นะครับ บอกว่าภิกษุทั้งหลาย จิตอันใดที่พระศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูนั้นแล้วจึงทำแก่สาวกทั้งหลาย พระเจ้าท่านภาษาเราเรียกว่าสอนแบบน่ารักนะครับ สอนแบบน่ารักยังไงสอนแบบน่ารักก็คือสอนด้วยความเอ็นดู ลองคิดถึงครูสอนนักเรียนนะครับ สอนด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูเนี่ยครูจะสอนนักเรียนแล้วนักเรียนก็จะได้ใจ ครูครูก็จะได้ใจนักเรียน เหมือนพระพุทธองค์ท่านก็สอนด้วยความเอ็นดูนะครับ เอาใหม่นะครับภิกษุทั้งหลายกิจอันใดที่พระศาสดาเอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัย ความเอ็นดูนั้นแล้วจึง กระทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจอันเราทำได้ทำได้แล้วพวกเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเธอจงภาคเพียรเผากิเลส อย่าได้เป็นผู้ประมาท เพราะว่าเธอทั้งหลาย อย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลัง นั่นแหละว่าจะเป็นเครื่องพร่ำสอนของภิกษุของ เราทั้งหลาย นั่นคือหมายความว่า เมื่อเราพิจารณาสิ่งที่เป็นสุขทุกข์ดังกล่าวแล้วเนี่ย ความร้อนใจในภายหลังจะไม่มี เราคิดพิจารณาโดยถี่ถ้วนแล้ว ความร้อนใจภายหลังเราจะไม่มี นะครับ พิจารณายังไงก็พิจารณาอย่างที่ท่านทั้งหลายและก็ญาติโยมทั้งหลายได้ปฏิบัติในขณะนี้ พิจารณาด้วยการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมเพื่อไม่ได้ไม่ใช่ให้รู้ธรรมนะครับแต่ให้รู้สภาวะจิตของตน สภาวะจิตของตนมันจะเป็นตัวบอกครับ คนอื่นบอกร้อยคนพันคนครูบาอาจารย์อื่นท่านสอนร้อยคนพันคน ก็ไม่สู้เราเห็นเองและทำเอง ปฏิบัติเองเห็นด้วยตัวเองแล้วจะเข้าใจ ถ้าเราไม่เห็น ถ้าเราไม่ปฏิบัติเองเราไม่เห็นเองเราไม่รู้เองเราไม่เข้าใจนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าเห็นผีเนี่ย คนเห็นก็เชื่อคนไม่เห็นก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างคนเล่าให้ฟังไม่รู้จะเชื่อได้หรือเปล่า เป็นต้น ดังนั้นนี่พระพุทธองค์ท่านจึงสอน ในสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านมี ความเอ็นดูต่อศิษย์หรือว่าต่อสาวกทั้งหลาย ท่านจึงสอนในมหาสติปัฏฐานสูตรใน ในขณะที่พระพุทธองค์ท่านประทับที่แคว้นโกรุ ในเมืองที่ชื่อว่ากัมมาสธรรม ที่แคว้นโกรุ แล้วก็สอนว่าภิกษุทั้งหลาย หนทาง เป็นที่ไปนะครับหนทางเป็นที่ไปของหมู่สัตว์เนี่ย ก็มีวิธีการปฏิบัติที่จะให้ ถึง ลุล่วงถึงความโศกปริเทวะ ทุกขโทมนัสทั้งหลาย เพื่อบรรลุธรรมในทางที่ถูกต้อง และก็เพื่อ ทำพระนิพพานให้แจ้ง หนทางเหล่านี้ที่เราจะบรรลุธรรมนั้นได้เรียกว่าสติปัฏฐาน นี้ท่านกล่าวได้ไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร มหาส